มาถึงทีวันพุธกลางคืนบื้นๆนะครับพุธกลางคืนนี่จะบื้นๆหรือเปล่านะ <laughs> บื้นๆคืออะไรวะคือหมายถึงว่ามันราบรื่นไง อ่ะแม่หมอพุธกลางคืนดวงปังไหม
เรื่องการงานช่วงนี้นะคะ
โอ้โห
มีโอกาสได้งานใหม่มอบมอบหมายภารกิจให้นะคะ
อ่ะฮะ
งานดีโดดเด่นนะคะ ใครที่กำลังจะลงทุนเปิดกิจการหรือว่าทำอะไรเนี่ยสามารถทำได้ในช่วงนี้นะคะ การค้าการขายโดดเด่นได้ลูกค้ารายใหม่ เรียกว่างานดีแฮปปี้ดีจ้ะ
อืม
ค่ะ ไปต่อในส่วนเรื่องเงิน เรื่องเงินช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ท่านอาจจะใช้เงินเยอะนะคะ มีปัญหาเรื่องติดติดขัดขัดเรื่องเงินนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ดี ทำบุญเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องเงิน ก็อาจจะต้องไปใส่บาตรเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องเงิน
จ้า
ค่ะ จะได้ไม่ติดขัด ส่วนเรื่องความรักนะคะ <coughs> คนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ความความรักดีเรื่อยๆ ดูแลใส่ใจกันนะคะ ดีนะ ในส่วนของคนที่โสดนะคะ ช่วงนี้ท่านอาจจะพบคนถูกใจจากคนใกล้ตัว คนที่ทำงานนะคะ ช่วงนี้ก็ลองมองดูได้นะคะ
ครับ
เปิดใจได้
อืม
เรื่องสุขภาพช่วงนี้สุขภาพนะคะ
เป็นไงฮะ
ต้องระมัดระวังนะคะ การลื่นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ
อืม ครับ
สุขภาพปกติทั่วไปไม่มีอะไรนะ
อืมโชคลาภครับ
เรื่องโชคลาภนะคะช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะคะ
ครับ
เรื่องโชคลาภไม่โดดเด่นนะคะ
โอ้โห
ต้องระมัดระวังเลยในส่วนของเรื่องโชคลาภก็อ่าแล้วก็ขอขอเสริมนิดนึง
ครับ อืม
ถ้าใครให้ยืมเงินหรือว่าอ่าไปหวังเกี่ยวกับเรื่องเงินช่วงนี้ท่านก็ต้องทำใจไว้หน่อย
ครับ วันพุธกลางคืนเนี่ยตามดวงเนี่ยเด่นแค่เรื่องเดียวคือเรื่องงานนอกนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับทีมวันพุธกลางคืนนะครับไปขอพรกันดีกว่าครับเพื่ออะไรจะอะไรจะเพื่ออะไรอะไรจะดีบ้างครับมีขอพรพระเป็นพระพุทธชินราชนะครับและขอพรองค์พ่อพระราหูครับที่สำคัญครับไปทำบุญครับด้วยการปล่อยปลานะครับบริจาค โลหิตนะทำบุญเกี่ยวกับโลงศพจะเป็นอานิสงส์เสริมดวงให้กับทีมวันพุธกลางคืนโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอให้โชคดีใครเกิดวันนี้คอมเมนต์แชร์ไปครับ อ่ะมาถึงทีมวันพฤหัสวันครูวันดีนะครับ
ค่ะ
มาดูซิว่าในสองสัปดาห์นี้ดีหรือเปล่านะครับไปลุยกันเลยฮะเรื่องงานครับ
เรื่องงานของคนวันพฤหัสนะ
โอ้โห
ช่วงนี้งานดีงานโดดเด่นนะคะใครที่กำลังมองหานะคะประสบการณ์ใหม่ๆ
อือฮึ ครับ
การเดินทางทำงานระหว่างประเทศลูกค้าที่เป็นลูกค้าต่างประเทศ
ครับ ครับ
หรือการค้าขายระหว่างประเทศนะคะ ช่วงนี้ประสบความสำเร็จดีค่ะ
ครับ
งานดีค่ะ
ว้าวอ่ะดีงามครับ
ค่ะ ในส่วนของเรื่องเงินก็แฮปปี้มีความสุขดีใช้เงินเกี่ยวกับการสังสรรค์การกินเยอะช่วงนี้ยังไงท่านก็จะต้องดูแลในส่วนของเรื่อง
เป็นไงฮะ อื ม
อ่าการกินหน่อยนะคะ
ครับอาทานเยอะนะช่วงนี้ enjoy eating นะครับก็ระวังเรื่องของน้ำหนักน้ำหนักเนาะ
อืม ใช่ค่ะ
ครับ
ในส่วนของเรื่องครอบครัวความรักนะคะแฮปปี้มีความสุขดีคนที่มีคู่มีอะไรอยู่แล้วนะคะ
อืม อื ม
ก็ใช้ชีวิตดีเงินดีนะคะ
ครับ
ครอบครัวเรียกว่ารวยรวยรวยอย่างเดียว
อ่า
อ่าส่วนคนโสดมีโอกาสพบคนถูกใจคนอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะอาจจะเป็นคนอื่นแนะนำมาคนใกล้ตัวนะคะอ่าก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะก็ลองเล็งๆดูได้เลยค่ะ
ครับ อืม จัดไปฮะ
ส่วนใน สุขภาพช่วงนี้ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับสายตานะคะ ความคิดความเครียดนะคะ อาจทำให้สายตาเนี่ยพาพาเบลอได้จ้องโทรศัพท์นานๆอะไรอย่างนี้ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับระบบสายตา
อืม จ้ะ
โชคลาภช่วงนี้นะคะ ยังไม่โดดเด่นนะคะ ก็มีเรื่อยๆนะคะ เรียกว่ามีโชคลาภจากเรื่องงานมากกว่านะคะเสี่ยงดวงยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่
ครับ อ่ะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็แฮปปี้มีความสุข
ครับผมคนวันพฤหัสเนี่ย ตามดวงตามชะตานะครับงานก็โดดเด่นการเงินความรักก็ดูดีนะครับไปทำบุญเสริมดวงเรื่องสุขภาพกันดีกว่าครับอันดับแรกเลยครับไปทำบุญโรงพยาบาลนะครับไปทำบุญในเรื่องของ อ่าการไถ่ชีวิตสัตว์นะครับโรงพยาบาลไถ่ชีวิตสัตว์ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเสริมดวงให้เกิด ชะตาราศีดีเลขนำโชคก็คือหนึ่งเก้าห้าแปดสองเจ็ดครับหนึ่งเก้าห้าแปดสองเจ็ดนะครับ และนี่คือทีมวันพฤหัสบดีฮะยังไงฝากกดแชร์ให้พวกเราสองคนด้วยนะคะแชร์นะแชร์นะ